สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวคริปโตเคอเรนซีกันด้วยนะครับ มา Update ข่าวสารกระชับฉับไวนะในช่วงยามเช้านี้นะครับ
ขอเวลาเพื่อนๆประมาณ หนึ่งถึงห้า วินาทีนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจคลิปเนื้อหาสาระเกี่ยวกับโลกคริปโตแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Like กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆอยาก support เกี่ยวกับผมนะครับ หรือว่าอยากสนับสนุนช่องนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกนะครับ โดยการสมัครรายเดือนนะครับ อยู่ที่ สามสิบห้า บาทนะครับ เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท ข่าวแรกนะครับ ทาง Grayscale นะ Bitcoin Trust นะ อ่าคิดง่ายๆก็คือเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ ที่ทำให้ Bitcoin นั้นย่อและแดงมา เขาเรียกว่าอะไรทำแท่งแดงครั้งแรกในรอบเดือน หลังจากที่พี่แกขึ้นเขียวมาตลอดเป็นระยะเวลา เจ็ด เดือน เจ็ด เดือนแล้วนะเพื่อนๆที่ Bitcoin นั้นขึ้นมาต่อเนื่องเนาะทีละเล็กทีละน้อยแล้วทำ high หนึ่งรอบนะครับที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน จำไม่ผิดนะ เจ็ดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ย่อมาจนถึงปัจจุบันนะครับ สาเหตุที่ย่อในช่วงนี้ที่เกิดแท่งแดงยาว แปด เมตรนะครับหนึ่งนะครับ เกิดจาก Grayscale แกยังปล่อยของไม่หมด อารมณ์ปล่อยของไม่หมดนะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะหมดเมื่อไหร่นะ เขาบอกว่าเนี่ยครับอ่าบูมเบอร์เนี่ยเขาบอกว่าอ่าคุณอิลิทเนี่ยอืม Analysis Elite นะครับ คุณอิลิทเนี่ยเขาบอกว่า confirm เนี่ย ดิสเจ็ดสิบสองวันที่จะเกิดขึ้นนะ loss นะ อ่าเนี่ยแหละครับ เขาบอกว่าอีก เจ็ดสิบสอง วัน นับไปเลย เจ็ดสิบสอง วัน แสดงว่า หนึ่ง เดือนเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ ผ่านไปแล้ว สามสิบ วัน เหลืออีก สามสิบสอง วัน อืมที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ตลาดแดงอย่างนี้มาตลอดนะ ก็ต้องรอดูว่าพี่แกจะปล่อยของไปจนหมดหรือเปล่านะทาง Grayscale นะ อืม ต้องรอดูอีกทีนะครับว่าสถานการณ์จะไปตามนั้นหรือเปล่า เพราะว่า outflow แกค่อนข้างเยอะเนาะอืม อารมณ์เหมือนปล่อยของไปเยอะนะ อืม ก็ต้องรอดูครับว่าสถานการณ์ตอนนี้มันมันจะทำให้ตลาดปั่นป่วนไปสักเท่าไหร่ ถ้าเขาปล่อยของเยอะ อ่า มันเป็นเกมหรือเปล่าเนี่ย ปล่อยเยอะอีกเจ้าซื้อเยอะอย่างเงี้ย อ่า ต่อมานะครับเขาบอกว่าทาง Fidelity อีกก็เหมือนกันนะครับ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะ อ่า First Net Flow Out นะเขาเรียกว่าพี่แกนี่ก็ไม่ต่างกันกับอ่าทาง Grayscale เท่าไหร่ ที่มียอดเงินไหลออกเนาะ ตอนแรก Spot Bitcoin อี ที เอฟ อ่ะ พอมาใหม่ๆปุ๊บโอ้คนเข้ามาแบบ แบบมหาศาลมากๆเลย พอเข้ามาเยอะปุ๊บราคาดีดขึ้น แต่ละคนที่ถือ Spot Bitcoin อี ที เอฟ เขาเห็นจังหวะแล้วครับ เขารู้ละว่า อืม ช่วงนี้น่าขายทำกำไร พอขายทำกำไรปุ๊บยอดตก พอยอดตกปุ๊บเขาก็เล่นซื้อต่อ ในช่วงท้ายนะ เพราะอะไรหนึ่งรายเล็กรายน้อยอย่างเราอะพอเห็นตลาดที่ ค่อนข้างที่ผันผวนเนาะ หรือว่าย่อลงมามากๆ เขาก็จะไป เทขายตามเจ้าใหญ่ๆเนาะเห็นแท่งแดงยาวแปดเมตรเงี้ยโอ้ไม่ไหวแล้วมือในมือเงินในมือหรือว่ามือเราเนี่ยพยายามคลิกเมาส์ sell ละ เต็มขายเนาะ รายใหญ่เขาก็รอจ้องละเฮ้ยจังหวะไหนที่มันเขาขายหมดมือแล้วว่ารายเล็กจะขายหมดมือ รายเล็กขายหมดมือปุ๊บราคาดีดปุ๊บทำทรงจะขึ้นอ่าจังหวะนี้เขาก็ช้อนซื้อ อันนี้มันเป็นอารมณ์เหมือนว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นรายเล็กเนาะที่เข้ามาเล่นในเกมนี้แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่ารายใหญ่เข้ามาเล่นด้วยพอรายใหญ่เล่นเขาก็จะมองมุมมองแค่ว่า ซื้อถูกขายแพงได้กำไรเท่าไหร่ take profit ออกมาได้เท่าไหร่จังหวะไหนคนเข้าจังหวะไหนสามารถปั่นตลาดได้อันนี้ก็เพื่อนๆอย่าหลงกลกับวาฬสักเท่าไหร่นะครับก็ระมัดระวังกันด้วยเนาะช่วงนี้เนาะ ทั้งหลายๆเจ้าเนาะที่ ยอดเทขาย Bitcoin อี ที เอฟ ช่วงนี้นี่หนักหน่วงพอสมควรเลยทำให้ราคาค่อนข้างร่วง มาเยอะมากๆนะครับต่อมาเป็นข่าวจากสยามบล็อกเชนเองนะ <coughs> สยามบล็อกเชนเขาเผย อ่านักวิเคราะห์เขาเผยเนาะว่าค่าเงินเยนน่ะที่ร่วงต่ำสุดในรอบ สามสิบสี่ ปีนี้อาจทำให้ญี่ปุ่นหันมาซื้อบิตคอยน์เพิ่มก็ได้ นะเพื่อประคับประคองเนาะเพื่อประคับประคองเจ้า มูลค่าเหรียญ หรือว่าสินทรัพย์ของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับสังเกตดูช่วงนี้นะครับ คน คนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นเยอะมากเพราะอะไรค่าเงินเขาเริ่มลดลงไงก่อนหน้านี้เราไปเที่ยวใช้เงินนิดๆหน่อยๆเราได้เงินเยนนิดหน่อยใช่ไหมตอนนี้เริ่มแลกเปลี่ยนกันได้ค่อนข้างคุ้มและเที่ยวค่อนข้างคุ้มละเขาบอกว่าอืมค่าเงินเยนหรือว่า เจ พี วาย นะร่วงลงมาที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนาะในรอบ สามสิบสี่ ปี นี่คือเป็นเหตุผลที่ทางญี่ปุ่นเขาน่าจะผลักดันเรื่องอ่าคริปโตเคอเรนซีด้วยนะอืมเขาคงไม่ได้ปล่อยง่ายๆนะครับ อืมเขาจะหาช่องทางเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีที่จะเข้ามาซื้อบิตคอยน์ไว้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอดูเนาะอ่าเพราะว่าเขาดูทรงแล้วว่า ทางญี่ปุ่นน่าจะเข้าแจมละเพราะว่าค่าเงินเขาเริ่มอ่อนตัวมากๆนะครับต่อมาเรามาดูข่าวต่างประเทศบ้างนะแต่ที่เกี่ยวเกี่ยวกับประเทศไทยล้วนๆเลยนะทาง The New Crypto นะ อ่าเป็นสำนักงานสำนักข่าวต่างประเทศนะเขาบอกว่า ไทยเช็คนะไทย shakedown นะ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ปิดกั้นแล้วกัน อืม ถ้าแปลเป็นไทย ก็อารมณ์เหมือนที่บอกว่ากลตไทยพยายามปิดกั้นไม่ให้เงินน่ะไหลออกจากต่างประเทศเนาะ ก็เลยมีกฎที่บอกว่า อ่า เงินเนี่ย ปิดกั้นไม่ให้ใช้ อ่า exchange ต่างประเทศ เพื่อจะได้ไม่ให้เงินล่วงไหลออกไปต่างประเทศ และก็ปิดกั้นการฟอกเงิน ผมว่าจาก การที่พูดถึงเรื่องการปิดกั้น การปิดกั้นเนี่ย ถ้าคุณบล็อก บล็อก ไอ พี ของไทยไม่ให้เข้าไปใช้ที่นู่น มันก็ต้องให้ทาง Exchange นู่นเป็นคนบล็อก ใช่ไหม แต่ถ้าคุณจะบล็อกเราไม่ให้เข้าถึง อารมณ์ง่ายๆ คุณไปบล็อกคนที่โพสต์ใน Facebook ดีกว่าเรื่อง โอ้ย อ่า อะไรนะ เรื่องเล่นบาคาร่า เล่นออนไลน์ เล่นการพนันออนไลน์พวกนั้น คุณไปบล็อกกันนั้นดีกว่า คุณจะทำให้เม็ดเงินคนไทยไม่หลุดออกไปเยอะมากกว่านะครับ ดีกว่าคุณมาบล็อกตรงนี้แล้วปิดกั้นนักลงทุนของคนไทยนะ จากที่จะทำกำไรเข้าสู่ประเทศไทย กลายเป็นว่าคุณไปปิดกั้นนักลงทุนไทย ไปซะอีกนะครับ คนไทยชื่นชอบคริปโตเยอะมากๆนะ จากที่เรา เคยคุยกันเนาะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเนี่ย ประเทศไทยน่าจะได้รับผลกระทบเนาะจากข่าวนะครับ ได้ไม่ใช่รับผลกระทบดิ ได้แบบอย่างจากประเทศอินเดีย แล้วก็ฟิลิปปินส์นะ ที่เขาปิดกั้นเรื่อง Exchange ต่างประเทศเนาะ เพื่อ เอ่อ หรือว่า Natural ต่างๆ ไม่ให้ใช้ ในการซื้อขายหรือโอนเงินเข้าต่างประเทศ เขาจะให้ใช้เฉพาะบล็อกเชนที่อยู่ในประเทศนั่นเองเนาะ โดยตามกฎหมายนะครับ เขาบอกว่า อ่า Will Problem Thailand นะ follow นะ เขาบอกว่า คนประเทศไทยเนี่ยเริ่มเห็นละ แล้วก็พยายามทำตาม ประเทศอินเดียและฟิลิปปินส์นะครับ เพื่อติดตามพวก แบ็คลิสต์ อ่า exchange อะไรต่างๆ พวกการกระบวนการที่ทำเกี่ยวกับ ผิดกฎหมายละกันเนาะ อืม เกี่ยวกับการทำผิดกฎหมายต่างๆนะ โดยเฉพาะ Exchange ต่างประเทศนะ ที่เขาเจาะจงเลยหนึ่ง โอ เค เอ็กซ์ เนาะ Kraken Coinbase เออ Coinbase KuCoin รวมไปถึง Binance ด้วยนะครับ โดยเฉพาะเขาเจาะจงเรื่อง Binance นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่แกไป อะไรมาจากไหน แต่ยังไงนะครับ เขาบอกว่า เขาแนะนำให้ใช้เจ้าตัว เซก Check First App เนาะ อ่า ทางพี่ไทยเนี่ยนะ อืม เขาบอกว่า คุณลองไปใช้ เซก Check First นะครับ แอป นะครับ ลองไปเข้าดูว่า แอปพลิเคชันไหนหรือว่ากระดานเทรดไหน เขา Verify ผ่านถูกต้องตามกฎหมายและยื่นใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายในไทยบ้างนะครับ ก็อารมณ์เหมือนบีบให้เราใช้อยู่ไม่กี่เจ้านะ เผลอๆอาจจะใช้แค่ ค่ายเขียวเนาะเราก็รู้กันดี พี่กัฟนะครับ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งที่มาใหม่ของทางเครือ พี ที ฮะ อันนี้ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ก็น่าจะไปทางนั้นมากกว่า แต่บางเจ้านะครับที่สามารถซื้อเหรียญมีมได้ ผมไป search ดูละ ไม่มี <laughs> ไม่ได้รับใบอนุญาตนะ มีแต่แค่เสนอยื่นเฉยๆ ไม่มีการรับอนุญาตนะครับ เออ ผมก็เลยว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนี้คนไทยอ่ะชื่นชอบเหรียญมีมมากๆนะ โดยเฉพาะอะไรบ้าง ชิบะ อ่ะ เปเป้ก็มี อ่า เหรียญ พี เอ็น ดี ซี อ่ะ ก็มี อ่า เหรียญ พอเนาะ เหรียญพรอ่า เหรียญพรก็มีเยอะแยะ อ่า แบทไอเดีย อ่า เอ ไอ Dog Baby Dog เงี้ย โอ้ คนไทยชื่นชอบมาก แล้วเวลาเหรียญพวกนี้มัน มันขึ้นอ่ะ มันขึ้นแรงมากๆ มันเลยทำให้คนไทยค่อนข้างชื่นชอบกับเหรียญพวกนี้ แต่ยังไงก็ตามครับ ถ้าคนไทยอยากให้ ทางกลตไทยอ่ะ ต้องการให้คนไทยอ่ะ เข้าไปใช้งาน ในกระดานเทรดของตัวเองมากๆ ก็ต้องมี option พวกนี้เข้ามาด้วย รวมถึง option ที่คนไทยชอบอาจจะสายซิ่งนะ เขาเรียกว่าสายซิ่งเนาะ อ่า future ต่างๆนะครับ ก็น่าจะมีฟังก์ชันนี้ให้เขาใช้นะ มันจะได้ไม่ต้องแบบโอนเงิน ยิ่งกระดานเทรดนอกเงี้ย เราก็โอน โอนเงินยากด้วยประเด็นน่ะ เราก็ต้องโอนเข้ากระดานเทรดไทย แล้วก็โอนเป็นเหรียญคริปโต แล้วก็โอนไปบางที พี ทู พี กับ Exchange นั้นโดนเขาโกงอีกเรื่อง พี ทู พี อีกเนี่ย มันเป็นช่องโหว่นะครับ ถ้ากระดานเทรดไทย support พวกนี้เหมือนกับกระดาน เนี่ยที่เขา จะแบนเนี่ย อืม โอ้ ไม่ต้องห่วงครับ เขาไม่ได้ไป ไม่ ไม่ไปเทรดกระดานเทรดอื่นหรอก เพราะว่าหนึ่งโอนเงินก็ง่าย ถอนก็ง่าย สะดวก เออ เค วาย ซี ก็ง่ายด้วยเนาะ และอย่างนะครับ ทาง ทางยูโรป้านะครับ ทางยูโรป้านะครับ เขาบอกว่าคอมมิชชั่นเนี้ยเกี่ยวกับ Decentralized Finance ต่างๆ พวก DeFi Market อะไรพวกเนี้ย หรือเกี่ยวกับ Cryptocurrency Asset หรือ เอ็ม ไอ ซี เอ นะครับ Market in Cryptocurrency Message เนี่ย Asset เนี่ย เขาบอกว่าจะมีการประชุมเกี่ยวกับพวก คล้ายๆกับค่าเงินนะ เหรียญที่กำหนดเรื่อง Stable Coin ต่างๆนะ ภายในธันวา สามสิบ ธันวาปีนี้นะครับ ต้องรอดูว่า จะเป็นยังไงเนาะ เกี่ยวกับ Stable Coin ต่างๆนะครับ ก็หนึ่งในนั้นของเราก็คือ ยู เอส ที ซี อ่า ยู เอส ที ซี ที่ มี supply มหาศาลมากๆ แล้วก็ราคาไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ ทั้งๆที่เป็นตัวแทนของ Stable Coin อยู่ณตอนนี้เนาะ ก็ต้องรอดูครับว่าพี่แกจะกลับมาสู่ หนึ่ง ดอลลาร์ได้หรือเปล่า แล้วก็เข้ากฎเกณฑ์ของ อ่า MiCA นี้ได้หรือเปล่าหรือ MiCA นะครับอ่า Market in Crypto Asset นะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง ข้อกังวลนะที่ทำให้คนไทยค่อนข้าง panic เนาะเพราะว่าหลายๆ คนนั้นเข้าไปใช้งานกระดานเทรดนอกค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้หลายๆ คนค่อนข้าง panic แล้วกัน
ก็ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจเนื้อหาแบบนี้นะก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ